ศึกษาวิเวกและก็อุปถาก องค์หลวงปู่ชอบฐานสโม องค์ที่ให้คติธรรมแก่องค์หลวงปู่ในการปฏิบัติภาวนา
ชนพระค่ะ ชนพระค่ะ
องค์หลวงปู่
ชนพระค่ะ
จันทสาโร หลวงปู่สามาอาจุโต วัดป่าอัมพวัน ไร่ม่วงจังหวัดเลย ทางหลวงปู่ เพราะฉะนั้นองค์หลวงปู่ชอบจึงแสดงให้เห็นว่า องค์หลวงปู่ขันตีนี้
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิต คือพระภิกษุสามเณร และฝ่ายอุบาสกอุบาสิกา คือฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ได้กระทำประมาทล่วงเกินในองค์หลวงปู่ด้วยเจตนาและหาเจตนาไม่ได้ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้กายกรรมนั้น วจีกรรมนั้น และมโนกรรมนั้น จงเป็นอโหสิกรรมด้วยเทอญ บอกเพื่อพร้อมกันว่า ขมามะ ภันเต
กราบลงแล้วก็ขมามะ
ภันเต กราบ ที่มีเครื่องสักการะก็วางถวายหลวงปู่
นิมนต์หลวงพ่อทวีได้นำดอกไม้ธูปเทียนแพสักการะตั้งที่โต๊ะราชภูษาโย